ก็กราบสวัสดีสวัสดีน้องๆหนูๆกันทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาลงแรงกับคนในแคนว่าจะรอดไหม มาครับน้องชาย เราไปกันเลยดีกว่า จะรอดไหมเนาะ ข้างล่างมีคนว่าน้องชายว่า
ไม่น่า
<coughs> มาครับทุกคน ผมกับน้องชายคุณในแคนจะรอดไหม มาดูกันเลย แต่ข้างบนมีคนนะน้องชาย
ครับ
เดี๋ยวพี่รีบฟาร์มรีบไป
ไปไหนต่อดีครับพี่
ไปที่ที่ไม่มีคนเลยน้องชาย
พี่นำเลยครับ
พี่ชายพาแวะฟาร์มก่อนสักหน่อย เดี๋ยวของไม่มี ปืนอะไรวะ วันนี้ลงแรงครับลงแรง <coughs> มาครับ เจ็บคอนิดหน่อยวันนี้พูดมากไม่ได้ มาเลยน้องชาย เสร็จยัง
ครับผม
มาครับ มาครับ คนน้องชาย
ตีนั้นมาแล้ว
เราวิ่งกันเลยดีกว่า วิ่งขึ้นบนนี้น่าจะรอดนะน้องชาย มาขึ้นบนนี้นะ เพื่อการ
ได้ครับผม
เป็นการหลบพวกมัน มาครับทุกคน มันน่าจะไม่เห็น มันน่าจะไม่จับเราไม่ได้แล้วมั้ง หรือมันยังจะจับเราได้ ไม่น่าได้แล้ว มีคนในบ้านน้องชาย
ไม่เห็นแล้วครับพี่
อุ้ยกระตุกนิดหน่อย
พี่ชายมันลงมาแล้ว เจ็บครับพี่ ดาวครับพี่ดาวดาวดาวเหลือตัวในบ้านครับผม ข้างนอกดาวละ มันอยู่ตรงไอวอลนะพี่ มันมาเลยครับ
มันอยู่ตรงไหนครับน้องชาย
มันไปแล้วครับพี่
ตายคู่เหรอ
พี่ชายด้วยเฮ้ย
อุ้ย
อ้าว
กระตุก
พี่สตรีมเหรอครับ
เอาละครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ชอบกดไลค์ แชร์กดแชร์ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บาย